ทำทอดมันทานกันนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ <laughs> ไฟก็เสียนะคะ ใช้มือนะคะเพื่อนๆค่ะ ปั้นใช้มือนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทำทานแบบบ้านๆนะคะ ก็ต้องแบบคอยเอาน้ำชุบไว้นะคะ <laughs> มือ ช่วงนี้เมย์ไม่ค่อยได้ทำอาหารทานนะคะ ก็แม่กับน้องก็ไม่สบายก็ยุ่งกันนะคะ ก็ซื้ออาหารสำเร็จมาทำ แล้วก็ทานข้าวต้มกันส่วนใหญ่นะคะเมย์ก็เลยไม่ได้ทำคลิป อยากทานทอดมันก็เลย ซื้อทอดมันไว้ตั้งแต่เมื่อวาน กลัวจะเสียนะคะ ก็ จะทำทอดไปก่อน มันยังไม่ค่อยแหลง บรรยากาศบ้านๆ <laughs> ทำกับข้าวไปได้ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันยามเช้านะคะ บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศสดชื่น กลับด้านแล้วนะคะ เสียงนกนะคะ เสียงนก เสียงกา ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ ทำกับข้าวไปยืนฟังเสียงธรรมชาติไปนะคะ <laughs> ก็มีความสุขแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ต้อง ทอดมันต้องใจเย็นๆนะคะ <laughs> กลับไปกลับมานะคะเพื่อนๆค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ รอทานทอดมันด้วยกันกับเมย์นะคะ ก็คลิปสั้นๆนะคะทำทอดมันทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็อยู่ที่นี่ก็ไปไหนไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็ต้องใช้จักรยานปั่น <laughs> เมย์ก็มีรถก็ขับไม่เป็นนะคะ น้องไม่สบายก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย จะไปซื้อของก็ร้านใกล้ๆบ้านก็เมย์ก็ปั่นจักรยานไปนะคะ กับข้าวก็ซื้อรถเอาบ้างร้านค้าบ้างนะคะ ก็มีมินิมาร์ทประจำหมู่บ้านอยู่นะคะ ก็โอเคนะคะ กระทะนี้นะคะ ก็สุกแล้วนะคะ นี่เป็นกระทะที่สองแล้วนะคะ กระทะแรกนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นึกได้อ่ะทำคลิปสักหน่อยนะคะ ก็ปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสุกมากไปนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันกับเมย์นะคะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ